สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับช่อง UncleDoung Channel นะครับ วันนี้จะมา กึ่งรีวิวกึ่งแนะนำเบสตัวหนึ่งของผมนะฮะ ก็คือเบสตัวที่อยู่ข้างหลังนี้ก็คือ Fender Urge 1 ซึ่งเป็น signature ของ มือเบสชื่อ Stuart Hamm เกริ่นที่มาที่ไปก่อน เดี๋ยวให้ดูหน้าตา ก็คือนี่หน้าตาประมาณนี้ตัว เป็น4สายนะครับ เป็น Fender ปีเก่าละปีประมาณปี 92 93 ก็จะมากึ่ง แนะนำ กึ่งรีวิวให้ดูว่า เสียงซุ้มเสียงของมันเป็นยังไงนะครับ แต่ขอเกริ่นก่อนว่า มันเป็นเบสของใครของอะไรอย่างเงี้ย ถ้าณตอนนี้มันคือเบสของผมนะครับ แต่ว่าถ้าตัว signature ก็คือเป็น signature ของ Stuart Hamm หรือ Stu Hamm ก็เดี๋ยวรูปจะขึ้นตรงเนี้ยนะครับ ว่า Stuart Hamm หรือ Stu Hamm ผมขอเรียกสตูแล้วกันนะ สั้นๆ ง่ายๆ Stu Hamm เป็นมือเบส ยุค 80 ไปปลาย 90 ที่เริ่มมีชื่อเสียงนะครับ แกจะอัดให้กับ พวก Guitar Hero สาย Guitar Hero ซะเยอะ ก็อย่างโจซัตเทียนี่ อาจารย์โจนะครับ แล้วก็สตีฟไวชุด Passion of Warfare ก็จะมีเสียง เบสของ Stu Hamm เล่นไว้นะครับ รู้สึกจะเป็นเพลง Blue Powder มั้งถ้าของ Steve Vai นะครับ คราวนี้ ตอนนั้นน่ะตอนปี 80 8 8 ปลายๆอ่ะ8 8 8 8 9 เนี่ย Stu Hamm แกจะใช้เบสอยู่ยี่ห้อหนึ่งก็คือ ยี่ห้อ X Factor Kubiki นะครับ เป็นเบส custom โดยช่าง luthier ชื่อฟิลิปคิวบิกิ เป็นเบสแบบเหมือน custom อ่ะต้องสั่งทำ หน้าตาก็จะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้อยู่ตรงนี้นะครับ มันเป็นเบสที่ ผมถือว่ามันเป็นเบสที่มี ลักษณะ เฉพาะตัวที่แบบเท่ ยุคผมนะ ยุคผมตอนเด็กๆอะไรเงี้ย เป็นเบสที่มีเอกลักษณ์มากๆ แล้วก็ มันล้ำอ่ะ มาแบบมันมาก่อนการมากๆ เป็นเบสที่แบบ ล้ำแล้วก็ เสียงดีเสียงดีมาก คราวนี้ สตูแกก็ใช้เบสตัวเนี้ย จริงๆ แกไม่ได้มีรุ่นที่เป็น signature อะไรที่ออกกับ ทาง Kubiki X Factor นะครับ แกก็ใช้รุ่นที่เป็นรุ่นทั่วๆไปของเขานั่นแหละที่ผลิตออกมา อาจจะ custom สี custom ลายอะไรพวกนี้ แกก็ใช้พูดง่ายๆคือใช้รุ่นสต็อกนั่นแหละ แต่ว่าคนน่ะไปคิดว่ามันเป็น เบสแบบนี้คือ signature ของ Stu Hamm ก็เหมือนตอนที่พี่ยอดใช้กีตาร์อะไรคนก็จะน้องๆหนูๆก็จะบอกว่าโอ้นี่กีตาร์พี่ยอด จริงๆมันไม่ใช่มันเป็น signature ของคนอื่นที่เขาใช้นะครับ และพี่ยอดก็เอากีตาร์มาเล่นแค่นั้นเอง คราวนี้ต่อมา Stu Hamm แกเคยให้สัมภาษณ์ในนิตยสารสักอย่างนึงผมอ่านเจอแล้วประมาณว่าแกไปอัดเพลงให้คนอื่น แล้ว มันไม่ใช่ว่าฝีมือแกไม่ดีนะครับแล้ว โปรดิวเซอร์เขาอาจจะบอกว่า เสียงมันดีนะแต่ว่า มัน modern ไปหน่อย พอมัน modern ไปเนี่ย มันก็เลยแบบยังไงล่ะ ถ้าเห็นจากรูปจะรู้ว่าทำไมมัน modern มัน modern ทุกอย่างครับทั้งไม่ว่าจะเป็นเสียงหรือว่า ตัวของตัวเบสเองลักษณะของตัวเบสมันค่อนข้าง ว้าวอ่ะตอนนั้นนะครับ คราวนี้ มันก็ต่อเนื่องมาในยุค 90 ยุค 90 ทาง Philip Kubicki เนี่ย ผมว่าเขาน่าจะเริ่มประสบปัญหาในการผลิตเบสแล้วมันเริ่มไม่ทันมันเริ่มขายดีจาก เขาก็เลย ดีลกับทาง Fender Custom Shop ประมาณว่าช่วยผลิตให้หน่อย นะครับ มันก็มีช่วง เบส X Factor Kubicki ช่วงปี 90 ตั้งแต่ปี 90 ขึ้นมาเนี่ย ก็จะเป็น Fender Custom Shop มีส่วนช่วยในการผลิต แล้วก็ยังมีลายที่เป็น custom แบบไม้โหดๆอะไรพวกนี้ก็ยังเป็น Philip Kubicki อยู่ ก็จะมี Fender เนี่ยเข้ามาผลิตแล้วเขาก็จะปั๊มหลังคอว่า Fender Custom Shop พอมันอยู่ในมือ Fender แล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ตามมาก็คือรวมถึงลักษณะวงจรแบบ X Factor Kubicki ก็ตามมาด้วยนะครับ คราวนี้ Stu Hamm ก็คง เห็นว่าอยู่กับ Fender แล้ว ก็เลย ดีลเกิดขึ้นดีลนี้เกิดขึ้นก็เลยเป็นเจ้า Earth One ตัวนี้นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าที่เหตุผลที่ผมบอกว่า sound มัน modern ไป พอ modern ไปก็ Stu Hamm แกก็เลยคงอ๋อได้สิ เดี๋ยวกูทำ signature กูเอง มึงจะเอาให้วินเทจใช่ไหม ก็เลยเกิดเป็นที่มาของการวางปิกอัพแบบนี้ครับ เป็น J Pickup 2 อัน ก็เหมือน jazz bass ทั่วๆไปแล้วก็ P bass มีปิกอัพ P bass อยู่ตรงกลาง นั่นหมายความว่าตัวนี้ ถ้าพูดกันหยาบๆอ่ะ กว้างพอหรือยังละมึง คราวนี้ Stu Hamm ก็จะมีเบสที่มีเสียงกว้างแหละ คือเล่นได้ทั้ง jazz bass แล้วก็ P bass มี 2 โทนเสียงในตัวเดียวนะครับ แล้วก็ได้เทคโนโลยี preamp ของ X Factor Kubicki มาด้วย จากการที่เขาจอยกัน นะครับ มันก็เลยเป็นที่มาของไอ้ตัวเนี้ย ก็คือสำหรับผมมันเป็นเบสที่ ตอนเด็กตอนผมเล่นดนตรีใหม่ๆ หัดเล่นเบส มันเป็นเบสที่ผม ชอบมากทั้ง2ตัวนะ ทั้ง X Factor Kubiki แล้วก็ Earth One เพราะว่า วงจรมันวงจรเดียวกัน เพราะว่าผมจำได้ว่าตอนผมเล่นดนตรี มันมีอยู่งานหนึ่งเล่นกลางคืน เล่นกลางคืนในมหาลัยที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ วงผมมันเป็นวง เปิดให้เขาเป็นนิสิตอะที่เรียนอยู่ แล้วก็ มีพี่ที่เขาเป็นหัวหน้าวงเขาเป็นศิษย์ของคณะนั้น ก็เป็นงานเหมือนเขาเรียกงานคืนสู่เหย้างาน Homecoming Day อะไรเงี้ย เป็นเวทีใหญ่เลยเหมือนเวทีลูกทุ่งอะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็เป็นงานเลี้ยงรุ่นกันนั่นแหละ แล้วเขาก็ใช้เส้นสายนิดหน่อยในการที่จะ ให้วงน้องๆไปเล่น วงผมก็ ไปเล่นงานนั้น เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนิสิตที่มหาลัยนั้นอยู่แล้ว ยกเว้นผมคนเดียวที่ไม่ได้เรียนที่นั่น แต่ว่าเขาก็ชวนไปเล่นเบสอะไรประมาณนี้เป็นเพื่อนๆกัน วันนั้นก็ เป็นบทเรียนอย่างหนึ่งในชีวิตผมเหมือนกันก็คือ ผมเห็นมีวงที่เขาเป็นวงหลักเขาใช้ เป็นวงรู้สึกจะเป็นวงดุริยางค์ทหารเรือเขาใช้เบส X Factor Kubiki แล้วผมก็เห็นแบบอุ้ยแม่งเจ๋งมากเลย พี่ครับขอยืมเล่น ได้ไหมครับเขาก็โอเคใจดีเขาก็ให้ยืม นะครับ แล้วแม่งก็เป็นสวิตช์แบบนี้ครับเป็นปุ่มแบบเนี้ย แล้ว คิดสภาพ เบสผมเองเนี่ยมันจะเป็นรู้สึกจะเป็นIbanez Soundgear อะไรสักอย่างนี่แหละครับ หัวเหือลอกหมดแล้วแล้วก็เป็น passive ด้วย ไอเราก็ไม่เคยเล่นวงจร Kubiki แบบนี้นะครับตอนนั้นก็ ขอแค่แม่งมีเสียงไว้ก่อนนะครับ ก็เลยลอง เอาไปเล่นงานคืนนั้นดู ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับไม่มีปัญหาใดๆแต่ มันก็สอนผมเลยว่าอย่างหนึ่งว่าต่อให้เบสเราจะกระจอกแค่ไหน เวลาไปเล่นกลางคืนจงใช้เบสตัวเองเล่นเพราะว่าอะไรเพราะว่า touching ความสูงของสายอะไรพวกนี้ หรือความคุ้นชินกับตอนเราซ้อมเนี่ย มันถ้าเราไม่ได้คลุกอยู่กับมันนานพอเนี่ย เราไปเล่นหน้างานเนี่ย มันไม่สนุกหรอกครับวันนั้นผมกลับมาด้วย นิ้วพอง นิ้วนี่พองเลยซึ่งปกติดีดเบสตัวเองไม่พองแปลก แต่ดีดเบสของเขาก็คือ touching เขาอาจจะสูงกว่าของเราอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เขาอาจจะเล่น touching สูงกว่า ก็อันนั้นเป็นบทเรียนบทหนึ่งเลยว่า ต่อให้เบสเรากระจอกแค่ไหนก็จงใช้เบสตัวเองเวลาเล่นกลางคืนนะครับน่าจะดีที่สุด ก็ เดี๋ยวจะ ให้ลองฟังเสียง อาจจะไม่เห็นหน้าแล้วนะก็จะเห็นแต่เบส จะพยายามให้เห็นแต่เบส ก็จะเป็นเสียงเบสตัวนี้นะครับเสียบแจ็คแล้วก็วันนี้จะใช้ preamp Micro Bass 3 ตัวนี้ ที่ทุกคนจะได้ยินก็คือเสียงเบสตัวนี้ผ่าน preamp ตัวนี้นะครับ เหตุผลเพราะว่ามันต่อง่ายต่อตัวเดียวแล้วเสียบได้เลย แล้วเดี๋ยวจะ set up กล้องใหม่ ให้มันพยายามให้มันเห็นแต่ตัวเบสเพราะว่าตอนนี้มัน ผมดูแล้วมันจะเห็นประมาณ ครึ่งหนึ่งของจอนะครับ ต้องยกมาอย่างนี้ เดี๋ยวอาจจะตั้งมุมกล้องใหม่นะครับ ให้เห็นเบสมากขึ้นนะ แล้วเดี๋ยวไปรอฟังเสียงครับ คราวนี้เราจะมาฟังเสียงนะครับ อธิบายวงจรก่อน ก็ knob มันจะมี 3 knob นะครับ แต่ว่าจะเป็น stack 2ชั้น 2 อันก็คืออันแรก ตัวบนนี่จะเป็น Master Volume นะครับ ส่วนวงข้างล่างเนี่ย ตรงนี้นะ จะเป็น Blend Pick Up ห <coughs> น้าหลังของ Jazz Bass เดี๋ยวผมจะขึ้นไดอะแกรมไปด้วย ให้ดูค้างตรงนี้ตรงมือผมเนี่ยนะครับ ว่า มัน วิธีปรับยังไง หรือลองไป search ดูจาก Google ก็ได้น่าจะมี ผมตอนแรกผมลองแล้วเนี่ยไอ้ blend ตัวเนี้ยมันควรจะทำงานเฉพาะ ตัว Jazz Bass แต่ผมลอง ทั้ง3 Pick Up แล้วมันก็ pan ได้เหมือนกันนะฮะ ซึ่งมันก็อาจจะ pan ได้จริงๆ มันก็จะได้โทนแหลมขึ้นนุ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ knob ที่2ก่อน knob บนจะเป็นแหลมหรือ treble นะครับ แหลมหรือ treble ตัวล่างจะเป็นเบส ส่วนอันนี้ มันจะเป็น rotary switch ครับ4อัน คือมันจะมีอันหนึ่งก็คือ standby สมมุติเราเปิด อันนี้ standby อันแรก standby บิดมาแก๊กต่อมา บิดย้อนมาทางนี้นะครับ เข้าหาตัว แก๊กแก๊กแก๊กที่2เนี่ยจะเป็น active บวก mid boost active mid boost นะครับ แก๊กที่3จะเป็น active เฉยๆ ไม่มี mid boost แก๊กสุดท้ายแก๊กที่4จะเป็น Passive All Passive สังเกตว่าเสียงจะเบาลง ตัวเบสจะทำหน้าที่ไอ้วงข้างล่างตรงเนี้ย พอเป็น Passive Mode พอหมุนมาแก๊กที่4ตัวเบส ที่เป็นวงข้างล่างจะทำหน้าที่เป็นโทน ส่วนไอ้สวิตช์เล็กๆเนี่ยก็ dip switch ตัวนี้นะครับ ถ้าผลักขึ้นมาบนสุดมันจะเป็น P bass ตัวนี้จะทำงานตัวเดียวนะครับ ผลักไปตรงกลาง ก็คือ3อันเปิดเต็มเลย อันนี้เป็นเสียง passive นะ นะครับ ถ้าผลักลงไปล่างสุดมี3แก๊กก็คือจะเป็น jazz bass นะครับ ประมาณนี้ตัวอันนี้คือเสียง passive tone ผมลอง blend ไปข้างหน้า สมมติอ่ะเป็น P bass หมุน blend มาตรงกลาง นะครับซึ่งปกติผมจะ ไอตัว blend เนี่ยเวลาผมเล่นของผมเองจริงๆผมจะไว้ตรงกลางบิดมานิดเดียวข้างหลังนิดเดียว นะครับอันนี้คือเสียง P bass ซึ่ง ทำให้ดูแล้วว่าไอตัว Passive Mode เนี่ย เวลาเรา blend ก็ มีผล ทั้งหมดอันนี้เป็นแก๊ก ตรงกลางเปิด3 pick up เลยนะครับตรงกลางก่อน blend ตรงกลาง เปลี่ยนไปข้างหน้า หลังสุด แล้วก็มาแก๊กที่เป็น jazz bass pick up อันนี้ blend ไว้ ปิกอัพตัวนี้เลยนะครับ เอามาตรงกลาง หน้าสุด อันนี้มาแก๊กต่อมาเป็น Active ไม่มี Mid Boost นะครับ เห็นไหมเสียงมันจะฮึบขึ้นมาเยอะเลย เดี๋ยวผมลดเกณฑ์นิดนึงดังเกิน ก็เริ่มที่ P bass ก่อนนะครับ ก็พอเป็น Active ก็เสียงก็จะ หนาขึ้นเยอะเลยนะครับ ถ้าถ่านหมดจนตัวก็ปรับเป็น Passive ไปแล้วก็ แนะนำแล้วกันเนาะ แนะนำน้องๆที่มือใหม่จริงๆถ้ามันเป็นสมมุติว่าเล่นแล้วถ่านมันหมดพอดีเนี่ย แล้วแถวนั้นอาจจะเป็นงาน ที่มันไม่มีเซเว่นอยู่ใกล้ๆแล้วเราซื้อถ่าน9โวลต์ไม่ได้เนี่ยก็ปรับเป็น passive แล้วก็อาจจะใช้พวก ที่ผมเคยแนะนำไปในตอนที่เป็น effect bass มือใหม่นะครับ ก็ใช้พวกนั้นแทนไปก่อนเพื่อให้มัน แทนที่เป็นวงจร Active อันนี้เป็น P bass เนาะ อันนี้ตรงกลาง เสียงมันก็จะออก ชัดๆ ชัดมากนะครับ อันนี้เป็นแจ๊สเบสละ คู่หน้าคู่หลัง ก็ฝีมืออย่าถือสานะครับ มันเล่นได้แค่นี้จริงๆ ส่วนตัวผมอ่ะก็คือ ถ้าปรับแล้วเล่น ก็จะเลือกเป็นแจ๊สเบส ด้วยความชินมัน แล้วก็เลือกเป็น Active ที่ไม่มี Mid Boost นะครับ เดี๋ยวไปลอง Mid Boost กันดู ก็คือพอเป็น Active Mid Boost แล้วก็เสียงมันจะเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะ ชัดไอ้ลูกที่มันแบบเราเขี่ยๆจิ้มๆอะไรเงี้ย มันจะ มีนวลมีน้ำมีนวลเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้แค่เป็นตำแหน่งที่แจ๊สเบสเนาะ พอตรงกลาง เล่น เปิด3ปิกอัพนะครับ มาเป็น P เบส ประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่ผมจะชอบ Active ไม่มี Mid Boost นะครับ แหลมก็ ผมเปิดแหลมน้อยมาก อันนี้แหลมสุด คือผมโรคจิตอ่ะ คือแหลมมากไม่ได้ แต่บางคนชอบนะ บางคนเขาก็ชอบ บางคนเขาจะเปิดแหลมเยอะ มิดเยอะอะไรเงี้ย แต่ผมจะเป็นพวกประเภท ชอบเสียงให้มันกลมๆ อันนี้ปิกอัพ ข้างบนที่เป็น P bass นะครับ อันนี้เป็น jazz bass อันนี้ เอ้ย ไอ้นี่ตรงกลางก็คือเปิด3ปิกอัพเลย แล้วก็ jazz bass ส่วนใหญ่ผมจะเล่นเป็น jazz bass นั่นแหละ ก็พยายามเล่นให้ดูหลายๆแบบ เท่าที่ผมจะเล่นได้นะครับ เล่นก็ไม่ได้เก่งอะไรก็อย่าถือสาแล้วกันฝีมือก็ ให้ฟังเสียงคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้ ส่วนเรื่อง ไอ้ รุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นเบสตอนนี้ หายาก มากๆรุ่นหนึ่ง เพราะว่า มันหลายปีแล้วมัน20เหยียบ30 ปีแล้วครับ ปี 92 เนี่ย ก็มือสองพอมีครับ แต่ว่าสภาพที่จะหาให้มันเหลือ เอาง่ายๆก็คือสภาพ preamp เดิมเนี่ยของมันเนี่ย ก็ถือว่าหาให้แบบสภาพปีเดิมนี่ก็ถือว่าหายากแล้วล่ะ แล้วก็เปลี่ยน สภาพที่แบบ body ไม่ได้โดนร่องโดนรอยอะไรเงี้ยเยอะมากก็ ถือว่าหายาก ผมเห็นใน eBay สั่งเข้ามาก็ หลายหมื่น แต่ตัวนี้ผม ไม่ถึง นะครับ เป็นมือสองอยู่แล้วล่ะ แล้วก็ X Factor ผมก็ยังตามหาแต่เลิกตามแล้วเพราะว่า ตัวนี้ก็พอละ X Factor ราคาไปไกลมากเพราะว่าช่าง คุณฟิลิปคิวบิกิแกเสียไปสัก 5-6 ปีแล้ว อันนั้นหนักเลย X Factor นี่ก็คือราคาไปไกลละ ขึ้นหลักแสนไปแล้วนะครับ โดยที่ตอน มัน ยังมีขายอยู่มันก็จะราคาไม่ถึงอ่ะ 50,000 60,000 มือสอง สภาพดีๆจากอเมริกาตอนนี้พอช่างตายปุ๊บราคาดีดไปไกลมาก แล้วก็ ที่ผมเห็นคนไทยก็มีนะในเมืองไทยมีแต่ว่า ส่วนใหญ่เขาก็จะเก็บกันถ้ามันสภาพดีๆ คนที่เขามีแล้วเขาก็เล่นเบสด้วยอะไรเงี้ย เขาก็จะเก็บ ไอ้เจ้า X Factor Kubiki กันนะครับ ไอ้ปีตัวนี้นะครับต่ออีกนิดนึงก็คือหลังจาก นั้น Fender ก็ ใช้ไอ้ตัว PM ตัวนี้ใน Jazz Plus ที่เป็น5สายอ่ะ5สายที่ปี 94 95 ในยุคปี 94 95 ก็จะลงปิกอัพแบบนี้เหมือนกันแต่ว่า ไม่มี dip switch ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแค่นี้ แค่นี้เลยก็คือ Volume Master Volume Blend นะครับเบสแหลม แล้วก็เป็นโรตารี่ที่เป็น4แก๊กที่ผมบอก แต่ว่าจะเป็นปิกอัพแจ๊สเบสแล้วก็มี5สาย ลูกบิดเป็น5แถวตรงเลยนะครับเป็นคอยาวๆถ้าใครเคยเห็นก็ ไปดู Smile Buffalo ก็ได้ โลกดนตรีอะไรเงี้ยไป search ดูใน YouTube เป็นเบสที่พี่ดิดใช้ช่วงนั้นนั่นแหละครับช่วงที่ทัวร์ Smile Buff ชุดแรก ก็คือเป็น Jazz Plus เขาเรียกรุ่น Jazz Plus ก็นั่นเป็น PM ยุคนั้นนะยุค 90 ก็คือมันมาจาก X Factor Kubiki นั่นแหละที่ Fender รับจ้างผลิตให้ Philip Kubiki นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ เกร็ด อย่าเรียกรีวิวเลยเพราะว่าผมเล่นไม่เก่งอะเล่นได้แค่นี้แหละ ก็ แนะนำสำหรับน้องๆมือใหม่ละกันเนาะ เพราะว่าตอนผมเป็นเด็กมันหาข้อมูลยากมากเลยแม้กระทั่งไดอะแกรมการปรับอะไรพวกเนี้ย สมัยนั้นมันไม่มีอินเทอร์เน็ตหรอกครับตอนผมเล่นน่ะ ก็จำเอาปิดๆแล้วก็ลองเสียงจากตู้แอมเอาต้องใช้เวลาในการ มั่ว ช่วงแรกก่อนว่าเฮ้ยแม่งคือเสียงอะไรวะตรงเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้เราเปิด Google ปุ๊บไดอะแกรมขึ้นปั้งรุ่นนี้รุ่นนี้ เราก็รู้แล้วอ๋อมันปรับยังไงแป๊บเดียวฮะเป็นเลย ก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ไม่รู้2วิดีโอต่อกันมันจะยาวไหมเนี่ยน่าจะยาวอยู่นะยังไงก็ ขอบคุณนะครับถ้าใครติดตามรับชมแล้วก็ Subscribe ให้กับช่อง UncleDoung วันนี้ก็ลากันไปแบบครึ่งตัวแบบนี้แหละครับเพราะว่า ถ้าเต็มเห็นหน้าด้วยแล้วมีเบสด้วยมันคง ไม่ได้อะครับเพราะว่าเบสมันจะอยู่สภาพแบบ เหลือครึ่งตัวประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็คงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ